โหราศาสตร์ไทยเป็นศาสตร์ของเข็มนาฬิกาชีวิต ใช้บอกช่วงจังหวะว่าจังหวะไหนดี จังหวะไหนไม่ดี ไม่ใช่ศาสตร์หลักนะครับของการหลุดพ้น ศาสตร์หลักของการหลุดพ้นก็คือหลักของพระพุทธศาสนา ฟังธรรมปฏิบัติตามคำสั่งสอนตามหลักพระพุทธศาสนา จะเกิดประโยชน์สูงสุดของชะตาชีวิตนั่นเอง สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตประจำคลิปนะพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะ เราถ่ายควบสองเดือนเลยนะครับ เพราะว่าดาวหลายๆอย่างเขาสถิตนิ่งไงพอเขาสถิตนิ่งแล้วมันนิ่งอยู่สองเดือนเต็มอย่างเงี้ยนะเราก็เลยถ่ายควบเลยอารมณ์ต่างๆมันก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไงนะครับนี่มาดูกันนะพฤศจิกายนนะและเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับมีดาวทางด้านของดาวพระอังคารนะพระอังคารเนี่ยนะเป็นเจ้าเรือนของภพสุภะเป็นเจ้าเรือนของอ่าภพพันธุนะครับของเรือนชะตาสุภาพันธุนะครับเอาถ้าแปลในแง่ของของใกล้ตัวก่อนก็คือพวกรถ พวกบ้านนะอสังหาต่างๆของเรือนชะตานะครับไปตกในเรือนของวินาศนะนะของดวงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับใครที่มีเกณฑ์ที่จะเหมือนแบบมีที่ดินเปล่าว่างนะให้คนอื่นเขาเช่านะก็จะเป็นเกณฑ์ดีแหละนะก็จะมีจะมีคนมาติดต่อเยอะจะตกลงไม่ตกลงนั่นอีกเรื่องนึงนะเพราะเห็นอยู่แล้วว่าข้อตกลงดีๆเนี่ยมันมีเกิดขึ้นแหละนะแต่หมายถึงว่าตัวเราจะตกลงโอเคไหมกับคนที่มาเช่านั่นอีกเรื่องนึงก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีแล้วกันนะถ้าสำหรับจะเอาบ้านให้เขาเช่านะหรือว่าที่ดินเปล่าให้เขาเช่าเพื่อไปทำประโยชน์ต่างๆนะครับสองเดือนเต็มเลยนะครับซึ่งข้อดีๆที่จะมีในเรื่องของเกณฑ์ข้อตกลงนะครับก็จะมีประมาณสักกลางๆเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับเรื่อยไปจนประมาณเดือนธันวาคมเนี่ยเกือบเต็มเดือนเลยนะก็ถือว่าข้อดีมาในช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยบางคนประกาศขายที่นะประกาศให้เช่าบ้านให้เช่าที่มานานแล้ว ไม่มีใครมาสักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงปลายปลายเดือนนี้แหละนะครับจะมีเกณฑ์ดีมีโอกาสเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเข้ามาแล้วนะก็คอยรับสายรับโทรศัพท์นะครับมาข้อตกลงดีๆมันจะได้เกิดขึ้นดาวในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องถือว่าเดี๋ยวพอเขาทำมุมทำองศานะทำมุมทำองศาที่มีเกณฑ์จะต้องมีเคราะห์กับเกิดเข้ามาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุต่างๆนะครับพฤศจิกายนธันวาคมระวังลื่นล้มนะ ในบ้านเรือนในห้องน้ำของตัวเรานะครับใครที่มีลูกหลานนะได้ยินคลิปของ ชาวสิงห์แล้วเนี่ยนะถ้าเรามีพ่อแม่เป็นสิงห์นะครับเราก็ คอยดูนะครับบ้านอย่าให้ลื่นนะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่ได้เกิดเคราะห์นะครับเพราะมันจะเกิดเคราะห์มันจะเกิด ภายในบ้านเราอย่างนี้แหละนะส่วนใหญ่จะเป็นเคราะห์จากห้องน้ำเลยแหละนะหลักๆเลยว่าน้ำลื่นน้ำหกนะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานั้นลื่นหกล้มนะครับได้นะเพราะอะไรเสียเนี่ยทางด้านของดาวพระเสาร์อ่ะนะพระเสาร์ท่านยังยืนเล็งลัคนาของเรือนชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์เข้ามาอยู่เลยนะการที่ดาวพระเสาร์โคจรเล็งลัคนาเนี่ยนะครับทำให้สิงห์เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ปวดเมื่อยตรงนั้นตรงนี้ปวดข้อปวดกระดูกปวดหลังเนี่ยนะอ่ามันก็จะมีเข้ามาสำหรับผู้สูงอายุนะอ่ามันก็จะมีเข้ามานะครับรวมถึงว่าใครก็ตามที่ไปยกของหนักนะครับมีก็มีเกณฑ์แหละนะในเรื่องของการเจ็บยอกนะในระยะยาวๆเลยการเจ็บยอกระยะยาวอะไรต่างๆนี่นะครับก็อยู่ที่บุญกุศลที่เรากระทำมานะอ่ามีบาปมีกรรมอะไรทำมามีเคราะห์อะไรทำมาหรือเปล่านะถ้ามันมีน้อยมันก็จะเป็นน้อยนะไม่ไม่ได้น่ากังวลใจอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ดวงดาวนะครับเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวนะไปกับลูกหลานนะเน้นเราเน้นผู้สูงอายุนิดนึงนะช่วงจังหวะดาวนี้นะเดินทางไปท่องเที่ยวไปกับลูกหลานนี่นะครับไปเหมือนไปไหว้พระไปทำบุญอย่างเงี้ยครับก็มีเข้ามานะตลอดทั้งพฤศจิกายนแล้วก็ ทั้งเดือนธันวาคมทั้งสองเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสไปท่องเที่ยวนะก็อย่าลืมไปทำบุญทำทานตามวัดวาอารามต่างๆนะครับหนุนนำกุศลดีๆนะครับเพราะเดี๋ยวดาวดีๆอย่างดาวพระพฤหัสนะครับท่านจะโคจรเข้ามาให้คุณในเรือนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะครับแถมยังมีดาวพระราหูดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับก็จะโคจรเข้ามามีผลกระทบในเรือนชะตาด้วยนะก็ลองไปฟังทิปรายปีดูนะครับแต่ผมมองว่าหลายๆอย่างปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะเราไปฟังรายละเอียดดูนะครับนี่พฤศจิกานะธันวาคมนะครับดาวที่โคจรมาในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะท้ายปีนะอะไรเสียนะครับในบ้านเรือนแล้วก็ซ่อมแซมซะนะเพราะมันมีดาวเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์อ่ะนะเสียทรัพย์ไปให้กับ บ้านให้กับรถอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ แก้ไขนะครับก็คือว่าอันไหนเสียก็ซ่อมมันนะเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่จะได้มีสิ่งดีๆเอากลับมาใช้ใหม่นะครับได้เป็นอย่างดีดาวในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครมีผู้หลักผู้ใหญ่นะที่เป็น ตัวเราเป็นสิงห์นะนี่พูดถึงตัวเราเป็นสิงห์นะถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าญาติญาตินะครับบางครั้งเนี่ยเราห่างไกลนะห่างห่างเขามาระยะหนึ่งนะครับ ช่วงจังหวะท้ายๆปีนะครับมีเกณฑ์ว่าเขาจะเจ็บป่วยได้ไข้นะครับหรือว่าครอบครัวของเราเนี่ยเราเป็นสิงห์เนี่ยบางทีไปทำงานที่อื่นที่ไกลนะครับมีพ่อแม่นะครับมีบุพการีเจ็บป่วยได้ไข้บ้างไหมนะครับเพราะเป็นช่วงจังหวะนะ กตัญญูกับ ญาติญาตินะครับหรือว่าคนที่เคยเลี้ยงเรามาบุพการีที่เลี้ยงเรามานะครับและบุญจะกตัญญูนะครับมันก็จะกลับมาให้คุณในเรือนชะตาอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วงจังหวะถัดไปนะครับเพราะในช่วงจังหวะนี้นะก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวคราวแหละ ว่าญาติคนนั้นล้มป่วยนะครับพี่น้องคนนี้เจ็บป่วยนะญาติญาติเรานะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักนะครับอ้าวป่วยมานานแล้วอะไรเงี้ยนะก็มีได้รับข่าวข่าวนะให้ไปเยี่ยมท่านบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นย้อนกลับมาสู่ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนั่นเองนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานกิจการการงานต่างๆนะครับ ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะหยุดของชะตาชีวิตไงเพราะมันจะมีในเรื่องของการ โปรเจกต์ในการหาเงินใหม่ๆในการหาเงินในช่องทางใหม่ๆนะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเช่นว่ามีโปรเจกต์ใหม่นายสั่งงานมาให้ทำนะครับถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์ของตัวเราเองเนี่ยนะนะในการ ทำเงินทำรายได้เพิ่มเติมมานะครับให้กับเรือนชะตาหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะฮะเพราะอย่างไรเนี่ยในเรื่องของภพกรรมะภพการงานของเรานะครับ เรียกมันยังมีดาวมฤตยูครองเรือนนะครับของเรือนชะตาอยู่นะเวลามันทำอะไรมันจะหยิบจะจับจะทำอะไรเนี่ยมันยังมองว่ามันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีอ่ะนะเช่นว่าจะอันนี้พูดถึงธุรกิจส่วนตัวนะสมมติจะทำนั่นทำนี่เอ๊ะทำไปแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันยังไม่เข้าทางนะในระยะเวลา เรื่อยๆไปอยู่นะครับพฤศจิกาธันวารวมถึงต้นปีปีหน้าอยู่นะแต่มันจะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับเข้ามาไอ้ตัวโปรเจกต์ใหม่เข้ามาเนี่ยมันเป็นในลักษณะแผนงานการวางแผนงานหรือว่าช่องทางนะที่จะทำแล้วก่อเกิดทรัพย์ก่อเกิดรายได้ที่ดีเข้ามาอันนี้พอมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาแล้วก็เขาเรียกเป็นช่วงจังหวะหาข้อมูลน่ะในการที่จะทำให้มันสำเร็จนะครับอาจจะไปทำสำเร็จในปีหน้าหลังสงกรานต์ไปหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ไอเดียนะไอเดียต่างๆเนี่ยมันดีแล้วนะครับมันมีไอเดียต่างๆที่ ช่องทางการหาเงินเข้ามาเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้ก่อนนะเพราะเหมือนแบบว่า สภาพคล่องยังไม่พร้อมนะปัจจัยของดวงดาวแล้วกันนะมันยังไม่พร้อมให้ลุยให้สู้สักเท่าไหร่นะครับมาปลายปีนี้นะแต่โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับมันมีเข้ามาแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะถ้าเป็นงานประจำนะก็เหมือนมีงานใหม่ๆนะครับเข้ามาให้ทำอยู่เรื่อยๆนะแต่ก็ถือว่าทำได้สำเร็จทำได้ผ่านไปจึงยังไม่ใช่ช่วงจังหวะหยุดนะว่าเอ๊ะปลายปีแล้วฉันเบื่อแล้วฉันหยุดแล้วฉันจะพักแล้วยังไม่ใช่นะเพราะอย่างไรเสียเนี่ยงานมันมานะให้คิดนะงานมันมาให้ทำนะครับออยู่เรื่อยๆเลยนะอพอเข้าไปถึงธันวาไปก่อนนะประมาณธันวาไปก่อนเดี๋ยวมันจะซาลงนะพอมันจะซาลงเนี่ย ใครที่คิดว่า มีงานเยอะแล้วดีนะก็รีบเร่งทำรีบรีบลุยนะครับพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเลยนะเพราะเดี๋ยวธันวามันจะเริ่มซามันจะเริ่มเบาลงนั่นเองนะครับทีนี้นะครับมาดูในด้านของความรักบ้างนะครับด้านของความรักเนี่ยนะครับตราบใดที่ทางด้านของดาวพระเสาร์อ่ะยังคงโคจรเล็งลัคนาของชาวสิงห์อยู่นะครับมันก็จะต้องมีเรื่องเหตุนะมีเรื่องทุกข์นะครับมาในเรื่องตามแบบฉบับของดาวพระเสาร์เลยแหละที่โคจรเข้ามา ซึ่งมาดูแล้วนะพฤศจิกาน่าจะทุกข์มากกว่าเดือนธันวาอ่าเพราะธันวาคมหลายๆอย่างมันก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นพฤศจิกาเนี่ยเขาเรียกว่าใครที่จะมีเหตุมีวิวาทกับคู่ครองคนรักอะไรนะก็ต้องระมัดระวังหน่อยเดี๋ยวมันจะมีแล้วมันจะงอนกันนานนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนานหงุดหงิดกันนานนะครับแต่พอธันวาคมแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ดาวพระเสาร์ยังคงยืนอยู่ในภพของความรักอยู่ในภพของคู่ครองคนรักของเราอยู่เนี่ยนะครับแต่มันแปรเปลี่ยนไปในทางที่มันดีขึ้นนะเช่นมาไปเที่ยวด้วยกันนะแล้วก็มีความสุขมากขึ้นปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้นนะอารมณ์ประมาณแบบนี้นะไปปีนเขาด้วยกันนะขับรถไปทางวิบากด้วยกันลุยด้วยกันนะครับก็มีความสุขแฮปปี้ดีนะช่วงปลายปลายปีของเดือนธันวาคมนะครับอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีบางคนโสดนะครับบางคนโสด มีเกณฑ์นะที่จะพบคู่นะครับเข้ามา ซึ่งเกณฑ์ดีๆในเรื่องของความรักที่จะพบคู่เข้ามานะครับแปรเปลี่ยนเรื่องคู่เนี่ยเดี๋ยวมันมาปีหน้าก็มานะอยู่ในคลิปปลายปีแล้วนะครับก็อย่าลืมไปฟังกันด้วย ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีธรรมที่ดีมีงานที่ดีมีเงินที่ดีมีโชคที่ดีตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ